ทั้ง สอง ตัวเนี่ยจะมากับทรง concert body cutaway นั่นเอง แถม burn มาแล้วด้วยนะหน้าไม้เนี่ยทำให้เสียงเปิดมาเลยครับ
อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ วันนี้ท้ายรายการเรามีกิจกรรมแจกของด้วยครับ
กลับสวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งกับรายการ Marathon Music Channel นะครับ วันนี้พิเศษนะครับ ฉลองครบรอบ ห้าสิบ EP ครับ
เราอยู่กันมานานแล้วนะครับเนี่ย
ครบรอบทั้งทีต้องมีของแจกหน่อยละมั้ง
อย่าลืมดูให้จบคลิปแล้วทำตามกติกา
รับรองได้ลุ้นทุกคนแน่นอนครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
กับ Yamaha AC1R และ Yamaha AC1M ครับผม ไปชมกันเลยครับ อี พี ที่แล้วเราดูกันไปแล้วนะครับสำหรับ Yamaha AC1R และก็ เอ หนึ่ง เอ็ม นะ
ใครยังไม่ดูสามารถกดดูลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยครับ
ส่วนวันนี้เรามาดูซีรีส์ เอ ซี กันดีกว่าครับ
จะคล้ายกับตัว เอ หนึ่ง นั่นแหละครับ แต่มากันคนละทรงครับผม
ใช่ครับผม ส่วนในมือผมก็จะเป็น Yamaha AC1R นะ
ส่วนตัวนี้จะเป็น Yamaha AC หนึ่ง เอ็ม ครับ
ดูสวยเหมือนทั้งสองตัวที่แล้วนะ แต่จะมีความเพรียวขึ้นนะผมว่า
ลักษณะจะดูเล็กกว่านะครับ แต่มากับทรงอะไรครับ
ทั้งสองตัวเนี่ยจะมากับทรง concert body cutaway นั่นเอง
ให้เดาเลยว่าเสียงน่าจะคล้ายๆสองตัวก่อนนะ เพราะผมดูสเปคแล้วคล้ายกันมากครับ
คล้ายไม่คล้ายยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันดูครับ สำหรับ Yamaha AC1R แล้วก็ AC1M นะครับ สเปคนี่แทบจะเหมือนกันหมดเลยครับ
ต่างกันแค่ส่วนด้านข้างกับด้านหลังนะครับ ที่เป็น rosewood กับมะฮอกกานี
ซีรีส์นี้เขานิยมใช้สองไม้นี้มาเปรียบเทียบกันนะครับ
ใช่ครับ เหมือนทำไมคนเลือกเองเลยว่าชอบเสียงแนวไหนครับ
แถม burn มาแล้วด้วยนะหน้าไม้เนี่ยทำให้เสียงเปิดมาเลยครับ
ทำมาพร้อมเล่นเลยครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปเล่นบ่อยๆ นานๆครับ
ยังไงเราไปดูที่หน้าไม้กันก่อนเช่นเคยครับ ไม้หน้าเป็นไม้ top solid Sitka spruce นะครับทรง scallop bracing ครับผม จึงให้เสียงที่ออกมาเสียงกลางเนี่ยชัดเจน แล้วก็โดดเด่นด้านเสียงใสเป็นหลักนะครับ แถมสายพันธุ์ซิตก้านี่ทำให้เสียงมีความนุ่มนวลอยู่ในตัวนะ และตัวโน้ตก็จะชัดเจนในทุกระดับโทนอีกด้วย ตัว AC1R นะครับ ด้านข้างและด้านหลังจะเป็นไม้ rosewood ครับ จึงให้เสียงที่มีความ warm แล้วก็มีความนุ่มและความทุ้มครับ แถมช่วงเสียงแหลมยังมีความชัดเจนตอนที่เราเล่นออกมาด้วยนะ ส่วนตัว AC1M นะครับ ด้านข้างและด้านหลังจะเป็นไม้มะฮอกกานีนะ จึงให้เสียงที่มีความนุ่มและความทุ้มเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนอยู่แล้ว มักจะใช้คู่กับไม้ spruce นะครับ ส่วนคอตั้งแต่ไม้ African mahogany Tripoli นะครับผม เรียกว่าพิเศษมากๆครับตัวนี้ ลูกบิดเป็น die-cast chrome นะครับ fingerboard และ bridge จะทำจากไม้ rosewood ครับผม fret ให้มา ยี่สิบ fret นะครับ inlay เป็นลาย dot นะ เป็นวัสดุ Black เอ บี เอส with white dot ครับผม Soundhole inlay เป็นวงขาวและดำนะครับ Binding เป็นไม้มะฮอกกานีนะ แล้วก็จะมีสีครีมรอบอีกชั้นหนึ่งนะครับ nut และ saddle ทำจากวัสดุยูเรียครับ ความยาวสเกลอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะ ความกว้าง body อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบมิลลิเมตรครับ จะเล็กกว่าตัว เอ หนึ่ง ที่ body กว้าง สี่ร้อยสิบสองมิลลิเมตรอยู่พอสมควรนะ ความกว้าง nut อยู่ที่ สี่สิบสามมิลลิเมตรครับ ระบบไฟฟ้าให้มาเป็น System เจ็ดสิบสอง นะครับ ปรับ อี คิว ได้ สาม ส่วนทั้ง Bass Middle Treble นะครับ มี Mid เอฟ คิว ให้ปรับด้วย แถมมี tuner ในตัวอีกต่างหาก เคลือบเงาในส่วนตัวนะครับ เคลือบด้านในส่วนคอครับผม
ตามที่เห็นก็จะคล้ายๆสองรุ่นก่อนเลยนะครับ
ใช่ครับ เหมือนที่เราบอกนะครับ หลักๆมันจะต่างที่ทรงนั่นเอง
ต้องไปฟังเทียบที่เสียงกันนะ
อย่ารอช้าครับ ไปชมกันเลยครับ ก็ได้ยินไปแล้วนะครับสำหรับ Yamaha AC1R แล้วก็ AC1M เลย
เสียงเปรียบเทียบง่ายๆคือออกมาค่อนข้างเหมือนพวก เอ หนึ่ง อาร์ เอ หนึ่ง เอ็ม เลยนะครับ
ใช่ครับ เพราะว่าสเปคมันค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากๆนั่นเอง
สำหรับตัวเอ
Okay.
ซี สองตัวเนี้ยผมว่าเสียงพุ่งมากกว่านะ
ใช่เลยครับ ผมเห็นด้วยนะ แต่เสียงตีคอร์ดเนี่ยจะไม่เท่าซีรีส์ A นะครับ เพราะว่าตัวนั้นจะเป็นทรง dreadnought ที่เสียงกังวานกว่านั่นเอง
สำหรับ AC1M ก็จะได้เสียงทุ้มเป็นพิเศษเลยครับที่เสียงออกมาแบบนี้ก็เพราะมากับมอกกานีแบบเน้นๆครับผม
Okay.
ครับผม ส่วนตัว AC1R นะครับ เสียงจะมีความสดใสมากกว่านะ จะมีเสียงแหลมตอนที่เราเล่นเพลงอยู่ด้วยนะ แต่ก็ยังมีความ warm ของเสียงดีอยู่นะ
ถือว่าใช้ได้เสียงดีทั้งสองรุ่นเลยนะครับ
จริงๆครับผม ยอมรับครับ
ส่วนเสียงไฟฟ้าทั้งสองตัวก็ดีไม่แพ้เสียงธรรมดาเลยนะ
เสียงไฟฟ้านี่จะมีความไฟฟ้าหน่อยๆนะ เสียงจะไม่ได้อะคูสติกจ๋าขนาดนั้นครับ
ชอบไม่ชอบต้องมาลองเองครับผม
Okay.
ในส่วนราคาของ AC1R แล้วก็ AC1M นะครับ ทาง Yamaha มีข่าวว่าจะปรับราคาอีกแล้วครับ แต่ในวันนี้เรายังไม่ทราบราคาดีนะ
ยังไงวันที่ลงเนี่ยราคาใหม่น่าจะออกมาแล้วนะ
ครับผม เดี๋ยวเราเขียนไว้ใน
Okay.
description ด้านล่างเลยนะครับ สามารถกดดูได้เลย
สำหรับสองตัวเนี้ยมากับกระเป๋าหนาจาก Yamaha ตัวนี้เลย
เอาไปใส่เดินเท่ๆได้เลยนั่นเอง
อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะวันนี้ท้ายรายการเรามีกิจกรรมแจกของด้วยครับ
กติกาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ของรางวัลสำหรับร่วมกิจกรรมครบรอบ ห้าสิบ EP ของ Marathon Music Channel ของเราในครั้งนี้นะครับ สอง รางวัลสำหรับผู้ที่ใจรักในดนตรีและอยากเริ่มเล่นกีตาร์นะครับ แต่ยังไม่มีกีตาร์เป็นของตัวเองสักทีครับผม รับไปเลยกีตาร์เริ่มต้น Teste ที สี่ศูนย์แปด ตัวนี้ครับนำไปฝึกเกาฝึกตีคอร์ดได้เลย เล่นเก่งแล้วค่อยมาจัดตัวเด็ดๆได้เลยครับผม และอีกหนึ่งรางวัลนะครับสำหรับผู้ที่เล่นกีตาร์เป็นประจำอยู่แล้ว เราจัดให้ครับผมชุดอุปกรณ์และน้ำยาทำความสะอาดกีตาร์ของคุณ คุณจะได้รับไปเลยทั้งน้ำยาขัดตัวขัด fret ขัดสายรวมถึงผ้าเช็ดกีตาร์ครับผม บอกเลยว่านำไปดูแลกีตาร์คุณได้เป็นอย่างดีเลยครับ กติกาในการร่วมสนุกนะครับหนึ่งนะครับเพียงกด subscribe และกดกระดิ่งทางช่องทาง Marathon Music Channel ของเราให้เรียบร้อย สอง เพียงแชร์คลิปนี้ไปที่ Facebook ของคุณตั้งเป็นสาธารณะนะครับแท็กเพจร้าน Marathon Music Center ขอนแก่นมาราธอนจำหน่ายเครื่องดนตรีทุกชนิด พร้อมติด Hashtag MarathonMusicChannel สาม บอกเราหน่อยว่าทำไมเพื่อนๆถึงเริ่มเล่นกีตาร์หรือว่าอยากเริ่มเล่นกีตาร์กันครับ เพียงเท่านี้ก็รอลุ้นกีตาร์ตัวแรกของคุณอยู่บ้านได้เลยครับผม ทางเราให้เวลาถึง เจ็ด วันด้วยกันนะครับ หลังจากคลิปนี้ลงนะ หลังจากนั้นเราจะมาสุ่มผู้โชคดีกันครับผม
อย่าลืมทำให้ครบตามกติกาด้วยนะครับ
เช็คให้ดีนะครับ ขาดอะไรไปเดี๋ยวอดได้รางวัลเสียดายแย่เลย สุดท้ายฝาก subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ติดตาม MarathonMusic ได้ที่ Facebook และ YouTube ครับผมสำหรับวันนี้กราบขอบคุณและสวัสดีครับ